ประกาศแจ้งข่าวการมรณภาพ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดา ตามที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดา เข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะแพทย์ผู้ดูแลรักษาได้ให้การรักษาอย่างใกล้ชิดเต็มความสามารถ ร่วมกับการทำกายภาพบำบัด อาการเริ่มดีขึ้นสลับกับคงที่ตามลำดับตลอดมา ล่วงถึงวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร มีอาการทรุดลงและได้มรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชรา ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที สิริอายุ หนึ่งร้อยปี สิบเอ็ด เดือน สิบห้า วัน แปดสิบ พรรษา วัดธรรมมงคลและคณะแพทย์ผู้ดูแลรักษา จึงขอประกาศแจ้งข่าวการมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ทั้งนี้กำหนดการอื่นๆ ทางวัดจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป วัดธรรมมงคลและคณะแพทย์ผู้ดูแลรักษา วันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระราชธรรมเจติยาจารย์ เดิมชื่อวิริยัง บุญยธีกุล เป็นบุตรขุนเพ็ญพาชนารม กับนางมั่น บุญยธีกุล อุบาสิกามั่นถึงแก่กรรม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ สถานีรถไฟปากเพลียว จังหวัดสระบุรี ต่อมาย้ายมาตั้งหลักฐานที่บ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้องเจ็ดคน วันหนึ่งขณะที่ท่านมีอายุประมาณ สิบสาม ปี เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ชวนให้ไปวัดเป็นเพื่อน ขณะที่รอเพื่อน ไปต่อมนต์ ท่องบทสวดมนต์กับพระอาจารย์กงมา ท่านก็รออยู่ด้วยความเบื่อหน่าย เพราะไปตั้งแต่สองทุ่ม กลับเที่ยงคืน จะกลับบ้านเองก็ไม่ได้ เพราะเส้นทางเปลี่ยวและกลัวผี ได้แต่คิดอยู่ในใจว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่มาอีกแล้ว ไม่มาอีกแล้ว ไม่ช้าก็เกิดความสงบขึ้น ตัวหายไปเลย เบาไปเลย เห็นตัวเองมีสองร่าง ร่างหนึ่งเดินลงศาลา ไปยืนอยู่ที่ลานวัด มีลมชนิดหนึ่ง พัดหวิวเข้าสู่หัวใจ รู้สึกเย็นสบายเป็นสุขอย่างยิ่ง ถึงกับอุทานออกมาเองว่า คุณของพระพุทธศาสนามีถึงเพียงนี้เทียวหรือ แล้วเดินกลับไปที่ร่าง กลับเข้าตัว พอดีเป็นเวลาเลิกต่อมน จึงเล่าให้กับพระอาจารย์กงมาฟัง พระอาจารย์ก็ว่า เด็กนี่เรายังไม่ได้สอนสมาธิให้เลย ทำไมจึงเกิดเร็วนัก ตั้งแต่นั้นมาจึงเรียนรู้เกี่ยวกับการทำสมาธิ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านทำงานหนักเกินตัว จึงล้มป่วยเป็นอัมพาต บิดาพยายามหาหมอมารักษา แต่ก็รักษาไม่ได้ แพทย์แผนปัจจุบันบอกว่า หมดหวังในการรักษา ท่านได้แต่นอนอธิษฐานอยู่ในใจว่า ถ้ามีผู้ใดมารักษาให้หายจากอัมพาตได้ จะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ไม่นานก็ปรากฏว่ามีชีปลาขาวหนวดเครารุงรังตนหนึ่ง มาถามบิดาของท่านว่า จะรักษาลูกให้เอาไหม บิดาก็บอกว่าเอา ชีปลาขาวก็เดินมาหาท่านซึ่งนอนอยู่ พร้อมทั้งกระซิบถามว่า อธิษฐานดังนั้นจริงไหม ท่านก็ตอบว่าจริง จึงให้พูดให้ได้ยินดังๆหน่อย ท่านก็พูดให้ฟัง ชีปลาขาวก็เอาไพลมาเคี้ยว เคี้ยว แล้วก็พ่นใส่ตัวของท่านจนเหลืองไปหมด แล้วก็จากไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าท่านรู้สึกว่าจะกระดิกตัวได้ ทดลองลุกขึ้นเดินก็ทำได้เป็นที่อัศจรรย์ใจ เจ็ดโมงเช้าปรากฏว่าชีปะขาวมายืนหลับตาบิณฑบาตอยู่ที่ประตูบ้าน ท่านจึงนำอาหารจะไปใส่บาตร ชีปะขาวกลับขอให้ท่านพูดถึงคำอธิษฐานของท่านให้ฟัง เมื่อพูดแล้วจึงยอมรับบาตร แล้วบอกให้ท่านไปหาที่ใต้ต้นมะขาม วัดสว่างอารมณ์ เมื่อไปถึงชีปะขาวก็ให้พูดคำอธิษฐานให้ฟังอีก แล้วก็พาเดินไปหลังวัด คว้าเอามีดอันหนึ่งออกไปตัดหางควายมาชูให้ดู แล้วก็ต่อหางคืนไปใหม่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมกับถามว่า ลุงเก่งไหม ท่านก็ตอบว่าเก่ง ลุงจะสอนคาถาให้ แต่ต้องท่องทุกวัน เป็นเวลาสิบปีจึงใช้ได้ ท่านก็ได้เรียนคาถานั้น แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้เตรียมใส่บาตร วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าไม่พบตาชีปะขาวแล้ว ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ไม่เคยพบกับตาชีปะขาวอีกเลย มีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งพูดกับหลวงพ่อบอกว่า เมื่อสมัยที่เราอยู่ในท้องแม่ มันอยู่ในวงแคบ มันแคบมาก ไปไหนก็ไปไม่ได้ แล้วก็อยู่นาน ถ้าอยู่วันสองวันก็ไม่เป็นกระไร แต่นี่อยู่ตั้งหกเดือนสิบเดือน แล้วก็ในขณะที่อยู่นั้น ได้อุทานตัวเองออกมาว่า ถ้าข้าพเจ้าพ้นไปจากนี้เมื่อไหร่ ข้าพเจ้าไม่ขอกลับมาอีกแล้ว ข้าพเจ้าจะขอทำให้พ้นไปจากทุกข์ไปให้ได้ แต่พอเวลาเกิดมาแล้ว ลืม ลืมตรงนั้นเสีย เพราะว่าคนเราที่จะเกิดเนี่ย มันต้องเข้าภวังค์ จิตนี่ต้องเข้าภวังค์ ถ้าไม่เข้าภวังค์เกิดไม่ได้ ถ้าไม่เข้าภวังค์ก็ตายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราถึงไม่รู้ว่าเราตายแล้วไปเกิดที่ไหน คนที่เกิดมานี้มาจากไหน รู้ไม่ได้ เพราะว่าจิตมันเข้าภวังค์ เหมือนกันกับเรานอนฝันอย่างนี้น่ะ จิตมันเข้าภวังค์ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในที่แคบๆแล้วก็ลำบาก แล้วก็อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าพ้นไปจากที่นี่เมื่อไร ข้าพเจ้าไม่ขอกลับมาอีกแล้ว แต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วก็ลืมไปซะแล้ว ลืมไป หลวงพ่อก็บอกให้อีก แล้วหนทางที่จะไม่ต้องกลับมาใหม่ หลวงพ่อก็กรุยทางไว้ให้แล้ว มาปูสมาธิ วิธีสาสมาธิ การปฏิบัติสมาธิของบุคคลทั่วไปอย่างง่ายที่สุด ปุริสาสมาธิ สมาธิเข้ม ชีนสาสมาธิ สมาธิชนะใจตนเอง คัดขสาสมาธิ สมาธิสำหรับนักโทษในเรือนจำ มาถึงอุตตมสาสมาธิ สมาธิอันอุดม มาถึงคุรุสมาธิ สมาธิอันสูงสุด